รู้แล้วอึ้งแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ที่แท้มีมาแล้วหลายเวอร์ชั่นแต่ละคนระดับตัวแม่เคยแสดงบทนี้มาแล้วเผยโฉมนักแสดงคนไหน เปิดตัวไปอย่างอลังการงานสร้างสวยสะกดตาจับใจคนดูสำหรับแม่หยัว The Empress of ซีรีส์พีเรียดอิงประวัติศาสตร์ดราม่าแรงบันดาลใจจากแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์องค์เดียวแห่งอโยธยาพระมเหสีของสมเด็จพระชัยราชาธิราช ซึ่งใครจะรู้ละว่าก่อนหน้านี้ได้ถูกนำมาเล่าถ่ายทอดเรื่องราวผ่านหน้าจอหลากหลากที่น่าสนใจทั้งในมุมของหญิงตัวร้ายที่สร้างความวิบัติปั่นป่วนแก่กรุงศรีอยุธยา และในมุมมองอีกด้านของหญิงนักสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและแผ่นดินโดยในแต่ละเวอร์ชั่นก็จะมีภาพจำของตัวบทบาท และนักแสดงแตกต่างกันไปงานนี้ทางข่าวสดขอพาย้อนไปดูว่าใครเคยรับบทท้าวศรีสุดาจันทร์มาแล้วบ้างบอกเลยมีแต่ตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้น แม่หยัวศรีสุดาจันทร์เวอร์ชั่นภาพยนตร์ รับบทโดยใหม่เจริญปุระในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยปีพุทธศักราช 2544 ขณะที่อุ๋มรุษยาเกิดใช้ได้รับบทเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ในวัยเยาว์อีกทั้งโย ยศวดีหัสดีวิทย์รับบทเป็นแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ในภาพยนตร์เรื่องกบฏท้าวศรีสุดาจันทร์ปีพุทธศักราช 2548 แม่หยัวศรีสุดาจันทร์เวอร์ชั่นซีรีส์ได้ใหม่ ดาวิกาโฮเน่คืนชีพท้าวศรีสุดาจันทร์ให้กลับมามีชีวิตโลดแล่นทางหน้าจออีกครั้ง ในซีรีส์แม่หยัว The Empress of ปีพุทธศักราช 2567 สำหรับในเวอร์ชันซีรีส์นี้จะนำเสนอมุมของแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ในฐานะหญิงนักสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและแผ่นดินแทนที่จะเป็นหญิงร้ายแตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์